สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาศึกษาในเรื่องของการสร้างโมเดล ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะติดต่อไปยัง NoSQL นะคะ NoSQL ในที่นี้ก็คือฐานข้อมูลที่ไม่ได้ใช้ภาษา SQL ในการทำงานนะยกตัวอย่างเช่น MongoDB เป็นต้นนะคะ ในการเขียนเว็บแอปพลิเคชันนะคะ ในคอร์สนี้เราจะเลือกใช้ MongoDB นะเป็นฐานข้อมูลนะคะ ทีนี้องค์ประกอบของการสร้างโมเดลนะในตัวอย่างเนี้ยเราจะทำการสร้างโมเดลนะซึ่งยังไม่ได้สร้าง controller นะคะ เพราะนั้นการสร้างโมเดลเราก็จะต้องพยายามแยกส่วนของโปรแกรมออกเป็นส่วนๆนะซึ่งก็คล้ายคลึงกับการติดต่อ MySQL นะส่วนแรกก็คือเราต้องสร้างโมเดล ออกมานะคะซึ่งก็เราจะทำการ query เกี่ยวข้องกับ user นะคะเราก็ต้องสร้างไฟล์ user.js นะคะ ไว้แล้วก็วางไว้ในโฟลเดอร์โมเดลนะคะเสร็จแล้วไฟล์อีกส่วนหนึ่งก็คือไฟล์ที่ใช้ในการติดต่อกับ MongoDB นะคะ ซึ่งก็เป็น db.js นะนี่ก็วางไว้ในระดับเดียวกันกับ app.js นะคะ องค์ประกอบถัดไปที่สำคัญนะที่จะต้องมีก็คือเราจะต้องใช้ Mongoose นะคะ Mongoose จะเป็นตัวกำหนด schema นะคะคำว่า schema ก็หมายความว่าเป็นการ อธิบายนะโครงสร้างของข้อมูลนั่นเอง นะอย่างเช่น ชื่อ attribute ต่างๆนะใน Data มีอะไรบ้างนะตัว Mongoose จะช่วยในการกำหนด schema แล้วตัว Mongoose ก็ยังช่วยให้เราสามารถที่จะทำงาน query กับตัวฐานข้อมูล MongoDB ได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นในการใช้งานเนี่ยนะเราจะต้องมีการติดตั้ง MongoDB แล้วก็ Mongoose นะคะ นอกจากนั้นแล้วนะเราจำเป็นที่จะต้องติดตั้ง MongoDB compass อีกตัวหนึ่งนะซึ่งตัว MongoDB compass จะเป็นเครื่องมือนะที่ทำให้เราทำงานกับ MongoDB ได้ง่ายขึ้นนะนั่นก็คือมันเป็น GUI editor นะคะที่ช่วยให้เราทำการ query ข้อมูลนั่นเอง นะคะ ในหน้าจอนี้นะคะก็แสดงหน้าตาของ MongoDB compass นะคะ ซึ่งใน MongoDB compass นะมันก็เป็นเครื่องมือที่ทำให้เราสามารถที่จะสร้าง connection นะคะ connection ก็เหมือนกับเรากำลังจะติดต่อนะไปทำงานกับ กลุ่ม database นะคะ เพราะนั้นในที่นี้เราทำการสร้างไว้แล้วนะคะก็คือชื่อ Token Exchange นะคะ ใน Token Exchange นะเวลาที่เรา install MongoDB เนี่ยมันจะมี ตัว Database สำหรับ System ขึ้นมานะอย่างเช่น Admin Config to แล้วก็ Local พวกเนี้ยจะเป็นตัว Database ที่มาพร้อมๆกับการติดตั้ง ส่วนตัวที่เราสร้างเพิ่มนะก็คือ Reward นั่นเองนะตัวนี้ก็คือสิ่งที่เราจะทำงานด้วยนะคะตัว Reward ก็จะประกอบไปด้วย Collection นะ Collection ก็คือตัวชุดข้อมูลนะก็มองให้มันเป็นชุดข้อมูลก็ได้นะอย่างเช่นชุดข้อมูลเกี่ยวกับ user นะเราสามารถที่จะคลิกเข้าไปดู อันนี้ก็จะเป็น user นะคะทีนี้ไอตัวตรงนี้มันเป็นกล่องป้อน query นะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการ query นะว่าเราต้องการที่จะ query user name ที่ชื่ออลิสโดยเฉพาะนะคะมันก็ดึงมาให้เรานะคะแค่คนเดียว แต่ถ้าอยากจะ query ทั้งหมดนะคะก็ใส่แค่ปีกกาเข้าไปนะเพราะฉะนั้นใน collection user นี่จะมีแค่ data 2 ชุด หรือเรามองว่าเป็น 2 document ก็ได้นะคะมีแค่ 2 เอกสารเท่านั้นเองนะคะในส่วนของการทำงานกับตัว NoSQL นะอันนี้ก็จะถ้ามีเวลาก็จะยกไปอธิบายในคลิปอื่นนะคะตรงนี้เราจะพยายามศึกษาในเบื้องต้นก่อนว่าเราจะเอาองค์ประกอบต่างๆ มาใช้เพื่อทำงานให้เกิด MVC โดยสมบูรณ์นะคะเราควรจะดูอะไรบ้างเป็นหลักๆนะส่วน detail รายละเอียดของการเขียนคำสั่งอะไรต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการ query กับ NoSQL นะคะถ้ามีเวลาก็จะทำคลิปให้นะคะเพราะฉะนั้นนะเราเห็นแล้วนะว่า Data ของเรามีอยู่2คนเท่านั้นเองนะคะนี้อันนี้ก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมือนะที่เราจำเป็นต้องใช้นะซึ่งก็ต้องไปดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งนะซึ่งก็ไม่ได้มีความยุ่งยากซับซ้อนอะไรมากนะคะกลับมาดูตัวโปรแกรมนะคะค่ะไฟล์ที่เปิดอยู่นะคะก็คือตัวโมเดลนะคะซึ่งก็คือ user นะคะในตัวอย่างเนี้ยก็แถม mon เข้าไปด้วย เพราะว่าในคลิปอื่นใช้สอน user ที่เป็น MySQL นะคะอันนี้ก็คือโมเดลนะคะในโมเดลเนี่ยจะเป็นการเรียกใช้ Mongoose นะคะแล้วก็มากำหนด schema ให้กับตัว Mongoose นะคะ ให้กับตัวโมเดล ซึ่งก็ได้แก่อีเมล username user last name password การกำหนด schema ใน Mongoose เนี่ยก็ทำในลักษณะเดียวกันกับการเขียน JSON ไฟล์นะคะ ก็คล้ายคลึงนะคะ เสร็จแล้วก็มีการสร้างโมเดลนะก็คือโมเดลของเราเนี่ยชื่อว่า user แล้วก็มีการกำหนดนะว่าโมเดล user เนี่ยใช้ควบคู่กับ user schema นะเสร็จแล้วก็ทำการ export โมเดลออกไปนะคะเพราะฉะนั้นการเรียก module.export มันจะทำให้เราสามารถที่จะเรียกใช้ user object ตัวนี้ได้นะซึ่ง user object ตัวนี้มันก็จะใช้ schema ของ Mongoose นั่นเองนะคะทีนี้มาดูที่ตัว database บ้างนะคะการ connect กับ MongoDB นะเราก็เรียกใช้ Mongoose อีกเช่นกันนะเสร็จแล้วก็มีการเขียนคำสั่งนะ connect async นะคะแล้วก็ try นะแล้วก็รอการติดต่อ connect ไปที่ URL MongoDB localhost 27017 ซึ่งหมายเลข port 27017 เนี่ยมันจะเป็น default ของ MongoDB นะที่ให้บริการอยู่ ส่วนสิ่งที่จะต้องทำการกำหนดนะถัดไปก็คือตัวฐานข้อมูลนะในที่นี้เราเรียกใช้ฐานข้อมูล reward ของเรานะคะถ้าติดต่อได้ก็จะแสดงข้อความนะ connect successfully แต่ถ้าติดต่อไม่ได้ก็จะแสดงข้อความ MongoDB connection error เสร็จแล้วก็ทำการ export นะคะ connect db ออกไปนะคะจะเห็นว่านะเรามี 2 ไฟล์นะไฟล์หนึ่งเป็น database เพื่อติดต่อ database โดยตรง อีกไฟล์หนึ่งกำหนด schema ของข้อมูลนะคะเพราะฉะนั้นนะในตัวแอปของเรานะแอปของเราคือตัวนี้นะคะเราก็ต้องทำการ require นะคะอันแรกก็คือต้อง require โมเดลของเรา ซึ่งโมเดลของเราก็คือ user mong นะมันจะไปติดต่อมีการใช้ Mongoose schema ที่เรากำหนด อันที่2นะก็คือการเรียกใช้การติดต่อไปยัง MongoDB นะคะเสร็จแล้วเราก็สร้างแอปนะตามเดิมนะคะส่วนการ route อันนี้ก็เป็นการ route นะคะใส่ path user เข้าไปนะคะก็จะมีการติดต่อไปยัง ConnectDB นะคะ ConnectDB ตัวนี้ก็คือตัวแปรตัวนี้นั่นเอง ซึ่งได้จาก connection ที่เกิดขึ้น เสร็จแล้วนะคะก็ใช้คำสั่ง await นะคะ user ตัวนี้ก็คือตัว collection นะคะก็คือข้อมูลที่เราจะทำการเรียกใช้นะคะ dot find ก็คือการ query นั่นเองนะการ query ข้อมูลใน MongoDB นะเสร็จแล้วก็ response ออกมานะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์นะคะ ตามที่ก็จะแสดงผลลัพธ์มาเป็น JSON นะคะ ซึ่งหากว่าเราต้องการที่จะแสดงผลลัพธ์ในรูปแบบอื่นก็สามารถทำได้นะคะ แต่ว่าในการนำเสนอนี้ก็อยากให้เข้าใจองค์ประกอบก่อน ส่วนรายละเอียด detail ของการเขียนโค้ดเพื่อที่ดึงข้อมูลอะไรต่างๆ ก็ค่อยสอดแทรกไปตามตัวอย่างนะคะ มีสิ่งที่จะต้องแนะนำในอย่างหนึ่งก็คือว่านะคะเรากลับมาดูที่ MongoDB compass นะคะ เราจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนชื่อ collection ของเราให้เป็น plural ก็คือให้มันเป็นเติม s เข้าไปนะเนื่องจากว่า MongoDB เวลาเขาไปค้นหา collection เขาจะเติม s ให้เรานะอย่างเช่นเราประกาศโมเดลว่า user โดยไม่ได้เขียนว่า s เนี่ยนะคะแต่พอทำงานนะคะก็จะเห็นว่าโค้ดต่างๆ เราไม่ได้ระบุตัวชื่อตัว collection เลยนะคะเพราะฉะนั้น MongoDB ก็จะไปค้นด้วยการใช้ชื่อโมเดล แล้วก็เติม s เข้าไปนะก็เป็น plural ไป เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่สร้าง collection แล้วเติมแล้วลืมที่จะเติม s มันจะเกิดปัญหาก็คือว่าเวลาไปดึงข้อมูลมันจะ return array ว่างเปล่ากลับคืนมา นั่นก็หมายความว่าให้เอะใจแล้วนะคะว่าเติม s หรือยังนะหรืออีกอันนึงก็คือนะคะปัญหาหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็คือว่า ตัว schema นะที่เราอธิบายให้กับข้อมูลนะตัว Data หรือ Document ของเราเนี่ยมันไม่สอดคล้องกับตัว schema ที่ประกาศอยู่ใน user model นะคะถ้ามันไม่สอดคล้องกันปุ๊บนะมันก็จะเกิดปัญหาก็คือ query ไม่เจอนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะก็ต้องคอยแก้ไขโปรแกรมนะคะทีนี้ในตัวอย่างนี้นะคะเราก็ run แล้วล่ะนะคะ run ทิ้งไว้ละนะคะเพราะว่าเจอปัญหาอย่างที่อธิบายให้ฟัง แล้วก็ไปค้นใน ChatGPT เขาก็แนะนำนะคะเราก็ต้องแก้ไขลองไปก็ได้นะคะอันนี้ก็คือผลลัพธ์ที่เราดึงได้นั่นเองนะคะทีนี้นะคะทำไมโค้ดอันนี้นะคะโค้ดที่เราเขียนเนี่ยนะเราไม่ใช่ทำไมเราไม่ให้โมเดลเนี่ยไปเรียก connection ไปเรียก connect database ให้นะคะอันนี้ก็มีtrick นิดหนึ่งนะคะ คือสำหรับการพัฒนาแอปพลิเคชันใหญ่ๆนะคะ ถ้าเราไปสร้างโมเดลแล้วก็สั่งให้โมเดลไป connect ทุกๆ ครั้งเนี่ย มันจะ performance ไม่ดีนะคะ อาจจะมีปัญหาอะไรตามมาก็ได้นะคะ ฉะนั้นนะคะเราก็เลยนิยมที่จะทำการ connect นะคะ โดยที่อาจจะเรียก connect ไปครั้งเดียวนะ ส่วนโมเดลก็เมื่อไหร่ที่สร้างก็เอามาใช้ไม่ต้องไป connect อีกนะ เพราะว่ามัน connect ไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาไฟล์เอา connection หรือการติดต่อเนี่ยไปไว้ในโมเดลเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยดีนัก ก็เลยแยกออกมานะคะ ซึ่งถ้าหากว่าดูในคลิป EP ที่ผ่านมานะที่มีการติดต่อกับ MySQL นะคะ MySQL อันเนี้ยนะคะ ตัว user model ของ MySQL จะทำการเรียก connect database นะคะทุกๆ ครั้งเลยนะคะ อันนี้ก็อธิบายเพื่อให้เห็นความแตกต่าง จริงๆ วิธีการเขียนโปรแกรมมันก็มีหลายหลายแบบนะ ก็คืออยู่กับว่าเราเจอปัญหาตรงไหน อันไหนดีเราก็แก้ไป อันไหนเหมาะสมก็แก้ไขไปนะคลิปนี้ก็ขอจบการอธิบายเพียงเท่านี้ค่ะ